สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม นี่ฮะอีแตนเครื่องยนต์ครับ เกียร์สองลูกครับกำลังช่างกำลังใส่เกียร์วางเกียร์อยู่ ไม่รู้จะเอาไปแบกอะไรเนาะเครื่องยนต์แล้วก็ยังใส่เกียร์อีกสองลูกเลย นี่ฮะเครื่องยนต์เทอร์โบ ช่างแก้ม สวัสดี FC ช่างแก้มเลยครับ นี่ฮะช่างแก้ม ท่านใดที่ถามหาช่างแก้มไม่ต้องถามหาเลยครับช่างแก้มมีเมียแล้ว ช่างอันก็มีเมียแล้วครับ เมียสองลูกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เมียหนึ่งลูกสอง
มีแต่คนมีแต่อะไร
อันลูกหน้ากับลูกหลังเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือน
ฮะ
ไม่เหมือน รูปหลัง
เย้ไม่เหมือนอย่างหน้าตู
ไม่เหมือนนะ
โตโยต้าไม่ใช่เหรอ
ชู
อีซูอีแกเนี่ยมันจะสับสนเพราะไอ้แก้มนี่แหละ
ไม่ไรมันตัว
ตกลงอีซูหรือโตโยต้า
ใช่ไหม ในเบอร์7
แล้วเจ็ดอยู่ข้างบนแหละ
ไม่ที่มันตกสิพี่อ่ะ
อ่ะนี่ถังน้ำมัน คันนี้เป็นดำเลยเนี่ย ทีมงานโชคหทัยรัตน์ เป็นเครื่องยนต์ดำเลยคันนี้ ดำอ่ะ จะยังไม่ได้ดูดำหรอกเพราะว่า ยังใส่เกียร์ไม่เสร็จครับ ก็ ลูกหลังไม่ต้องมีคลัตช์นะครับ คลัตช์มีแต่ลูกหน้า ไม่เอาไฟมาเปิดอ่ะมันไม่มืดเหรอแก้ม
เห็นอยู่
เอ้ยยังเด็กอยู่ไง นะ ลูกหลัง ลูกหน้า ลูกหลัง ใส่ไอ้ลูกเพลาให้มันตรงกันนะเดี๋ยวไม่ตรงแล้วมันจะเหวี่ยง เนี่ย ก็ ท่านใดที่ถามมาแล้วน่ะใส่ลูกหน้าลูกหลังให้มันตรงกันเลย ทำที่ยึดให้มันดีๆหน่อย นี่ ทำที่ยึดแบบนี้เลย ใส่ตุ๊กตาสักตัวไม่ให้ นี่นะ ไม่ให้เพลาช่วงตรงนี้มันโยก แจ๋ว เอาบอกหน่อยดิไอ้ สองลูกนี่มันเกียร์อะไรเนี่ยลูกหน้านี่มันเกียร์อะไรเนี่ย ลูกหลังเนี่ยมันเกียร์อะไร มีอีซูซุกับโตโยต้าแหละสองตัวนี่แหละ เอาไอ้ถอดไอ้ลูกเก่ามันออกครับเนี่ย นี่ ไว้จากไหนช่างจอย ใครฝากซื้อ เหรอ ทำไมไม่ซื้อเองอะร้านค้า ชิมก่อนได้ไหม ชิมก่อน ชิมก่อน ว่ามันจะกรุบกรอบหรือเปล่า โอ้ช่างจ่อยซื้อขนมไปขายครับ นอกจากเป็นช่างไฟแล้วขายขนมด้วยฮะนั่นน่ะ ช่างไฟในตำนานนะผม เอ้าไปทางไหนนะ เอาบ้านอยู่ไหนอ่ะ เอาบ้านช่างจ่อยอยู่ไหน แก้มบ้านช่างจ่อยอยู่ไหน
ไม่รู้มั้ง
ฮะ
สายแปดมั้ง
เหรอ
นนขาดดิ
ถนนขาดตรงไหน มั่วนี่
เอาไม่ถามแกแกบอกว่าตรงขาดนะ
อย่างเงี้ยตัวนี้ มันมีเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบติด เครื่องมาเนี่ย แล้วก็
ดูเมื่อวานนี้แกมาพูดว่าถนนขาดได้กี่อ้อม
ซื้อพวกข้อต่อข้ออะไรมาติดตั้งให้เรียบร้อยครับผม เนี่ย ใช้สายรัดอย่างดีโอเคเลย เอาได้เปิดไฟให้แก เอา
ช่างงานมัน
ฮะ
ช่างงานมัน
ไอ้ท่ออะไรเนี่ย
ไอเสีย
ไอเสีย ใช่ไหม
ครับ
เอาทำไมมันหักไปทางนู้นเอาไปทางนู้นเหรอ โอ้คลัตช์ก็เนี่ยใส่แต่ลูกหน้าพอครับลูกหลังไม่ต้องใส่ เหยียบคลัตช์ก็ใส่เกียร์ลูกหลังปกติ นี่ขายการคลัตช์มันเนี่ย เดี๋ยวยึดเกียร์เสร็จก็ ใส่พวกนี้ วางเพลาว่าอะไรก็ มันจะเข้า
เดี๋ยว พี่ผมงัดนี่นะ
มันเข้ากับหัวหมูเครื่องพอดีเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว วางเลย
ของข้ามันอยู่ที่นี่หมด
เกียร์ฝากก็วางลูกหน้าครับผมนะ เอ๊ะเกียร์อะไรวะมันเข้ากับหัวหมูเครื่องมิซูพอดีเลย เอ้ยเครื่องอะไรนะ
อีซูซู
แล้ว
เยอีซู
เอ้ยเครื่องอีซูซุ เกียร์ก็อีซูซุแหละทั้งนั้นน่ะ เออ เอ้ยโทษทีครับเครื่องอีซูซุ อีซูซุอะไรเนาะ ดากอนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไม่รู้เรื่องเครื่องเลย
ขโมยก็ขโมยไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องเครื่องเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า
ช่างจอยไม่ช่างจอย
นี่ช่วงล่าง โอ้ระบบเบรกระบบอะไรก็นะครับจัดเก็บอย่างเรียบร้อย เบรกลมอะ เป็นเบรก ABS เกียร์หัวอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย ยกดำไว้อยู่ตรงนี้หมดเลย นี่ครับ ก็ เดี๋ยวให้ช่างทำงานครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ลองครับ โอ้ใส่เกียร์สองโลกนี่โห เปลี่ยนทำเป็น ใส่ยางเป็น6ล้อเพลา6ล้อนี่ ขนดินสบายๆเลย นี่ก็ไปขนดินได้แต่ว่า อาจจะใส่ได้ไปเยอะเนาะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเพลา6ล้อนี่ ใส่ได้เยอะเลย นี่ฮะ แม่ จัดเต็มเลยคันนี้ เครื่องยนต์อีกต่างหากใส่เกียร์2ลูกอีกต่างหากโอ้ ไปลากลูกพ่วงอีกนี่ ไปลากพ่วง อันนี้เกียร์ลูกเก่ามัน ถอดออก โอ้อะไรวะช่างสีเดินไปเดินมาเมื่อไหร่จะเสร็จ ถือเกียงเดินไปเดินมาไม่ได้โป้สักทีหรอกมึงอะ ช่างเอ็นก็เหมือนกันดัดเหล็ก2อันยังไม่เสร็จนะ เอาไอ้คันนี้ให้ช่างไปทำงานก่อนครับเดี๋ยวตอนรอเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับ ผมมาดูช่างเอ็นนิดนึงฮะ เอ้าเกือบจบแล้วนี่ว่ารอเกียร์ครับ นี่ รอเกียร์ยังไม่มาเลย โอ้ยมีเกียร์แล้วใส่เสร็จเลยนะนี่ ฮะ เอาเดี๋ยวให้ช่างทำงานไปครับเดี๋ยวสำหรับพวกเราก็ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ